อ้าวพี่น้องเราอยู่ในกินเฮาเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ มีผักมีน้ำตก
ถ้าเด็กเขาก็มองผู้ชายได้
มี ก้อยเนื้อมาเพิ่มครับ ที่แรกว่าจะน้ำตกอย่างเดียวอ่าสวัสดีครับพี่น้อง ช่างเดช ชาแนล ครับ อ่าสำหรับวันนี้เฮาก็สิได้พาพี่น้องมาเบิ่ง เฮามาหาซื้อของ ซื้อเหล็กไปให้ลูกน้องปั๊มงานครับพี่น้อง มาหาเบิ่งเหล็กก่อนว่ามันสิได้เหล็กไปพาให้ลูกน้องไปปั๊มงานก่อนปีใหม่บ่ ซื้อไปจัก ตันเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งการทำงานของเฮานำพร้อม ครับไป ติดตามเบิ่งเลยครับ หาซื้อเหล็กก่อนพี่น้อง เหล็กมันหลายแท้ ร้านจะมีเฮาเอาบ่ พอได้ให้ลูกน้องเฮ็ด <coughs> ก่อน ปีใหม่อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้า สองสามมื้อก็ได้หยุดแล้ว ฟ้าวเร่งปั๊มให้มันแล้วครับเดี๋ยวส่งเขาจะได้เก็บเงินเมื่อปีใหม่เนาะพี่น้อง อันเฮ็ดบ่แล้วบ่ได้เงินเมื่อค่าน้ำมันเมื่อบ้านเด้ เอานี่พี่น้องผู้ใด โรงงานใดต้องการเหล็กก็อยู่นี่เด้อ เหล็กอยู่แถว คลองชีวาพี่น้องโอ้ยมาหลายครับหลายแนวเลยพุ่น เป็นตั้งเป็นตั้งนี่พี่น้อง เอาต้องการสังกะสีหนึ่งมิลพี่น้องเอ้ย กำลังสิหา หลายอย่างหลายแนวโอ้มีแต่สังกะสีตัวโกดังนี่ กับเหล็กซึ่ง เพิ่นกำลังสิหาให้ รถเพิ่นกำลังสิตัก โอ้ยย้ายไปหาเหล็ก เออเหล็กจะมาหลายกว่าดอกกระเดือแท้ โกดังเหล็กคักๆตัวนี้ เอาเหล็กเขากำลังสิได้พูนอยู่ข้างในเพิ่นกำลังสิตักให้ พูน เด็ก <coughs> ได้มาแล้วพี่น้องเด็กก็ได้ พี่น้องเที่ยงแล้วครับ ขึ้นไปบนเขาเฮ็ดกับข้าวกันว่าเขาเฮ็ดกันกิน เรื่องกันครับ วันนี้เฮ็ดที่ท้องครัวใหญ่ครับบ่ได้เฮ็ดลงมาเฮ็ดกลางล่าง อ่ะไปเบิ่งนี่ครับไป อืม
เรากำลังหามากินกำลังมากินน้ำบนน้ำซ้ำทำน้ำตก
ทำอะไรกินทำอะไรกิน
ในกระทะเลยพี่น้อง
น้ำตกพี่น้องน้ำตก
ยังไง อ่าไป
วันนี้เราทำน้ำตกนะครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใช้หลายๆโหลด
ใส่หลายแซ่บหลาย
นัว
นัว
ตรวจจัด
มะนาว หนึ่งชิ้นพอเดี๋ยวหาว่าเปรี้ยว
ใช่ เปรี้ยวนิดๆนัวหน่อยๆนะจะได้อร่อยน้ำตก
ข้าวคั่วกระตำเอง นี่ นี่
น้ำตกเสือเริ่มตกเลยเลย
เสือ
เสือป่ะเนี่ย
ติดมันติดมัน
ติดมันนะครับ
พริกป่น
คนลงไป
ปลา
วันนี้เราจะแบ่งไปกินข้างล่างกันนะครับ เพราะว่า ขึ้นมาทำขึ้นมาเฮ็ดทั้งครัวใหญ่พี่น้อง อ่าแต่แซ่บตัว ซิมหรือบ่เข้มหรือบ่โอ้จางหรือบ่ใส่น้ำปลาใส่บ่
ว่าแต่ซิม
ชิมหรือบ่ นะลองชิมมึงดู น้ำตก เกิดจากพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ในมะงอน เจ๊ดัก โอ้โหเห็นกล่องพี่น้องเลยตายเอง ชิมมันก่อนครับ
ใส่เปียกบ่
พ่อเลย แบ่งขอก่อนพ่อ แซ่บ ครับ ทำนี่ละ
เดี๋ยวสิเอา
สุดยอด
มันออก
บ่ต้องครับ แต่เบิ่งในเรื่องของมันเบิ่งยังแซ่บน้ำตกมัน
นอกจากแล้ววันบ่มักมัน
บ้า โอเค ไปลองกินน้ำกันครับพี่น้อง ไปไปเลยครับ
นี่สุก
อ่าพี่น้องเราอยู่ในกินเฮาเรียบร้อยแล้วครับวันนี้
เลือกไล่แล้วก็ที่หลัง
มีผักมีน้ำตก
อะไรเขาเขาใส่ได้
มี ก้อยเนื้อมาเพิ่มครับ ที่แรกว่าจะน้ำตกอย่างเดียวครับ ตอนนี้อยากก้อยเนื้อว่าท่าน
อยากกินของดิบ ต้องการเลือด
อันนี้ต้องการเดือดครับ
ต้องการเลือด
อาด
บำรุงบำรุงไว้ เอาช้อนมาในทางกัน
เป็นว่านั่งกินเราต้องกัน
นั่งเทิงแล้วนะ กินได้วันนี้หิวข้าว
กินกิน
น่าดีแต่จกใช่ไหมวะ
ไว้นะน้ำเยอะ
เออให้เราเหยื่อ
เนาะเดี๋ยวมากิน เอาติ๊บเข่าออกมาตั้งทีให้กัปตันจกปั่นเอาเออ เอาเหยื่อคำดันเข่า
บริเก็ตนี่เบิ้งนะ
กินเอาเลยลุย
กิน
หินเนื้อหินแห่ฮะ
แซ่บบ่ซิมเบิ่งดู สาวนี่สิซิมก้อยเนื้อพี่น้อง อ่าแซ่บบ่ เมาตามจริง
อืม แซ่บเลยว่ะ
นั่น เอามาน้ำตันลองกันนะครับมีไงกันนะเฮา บวยว่ากันนะ
ปั่นบัดเดียว
<laughs> จัดคำเขาใหญ่แล้วพี่น้องมาแล้วบวยฝน เป็นไง
ครับ
เอ้ยมาพี่น้องมาเนี่ย
เอามา
ยอดความนัว
กินกินกิน ลองจะคำก่อน
อืม
ก้อยเนื้อ
ผมเหรอ
ขมลำบ่เมื่อคืนเขาก็กินก้อยเนื้อ เพื่อนเราให้เราเกียรติซื้อมาให้เมื่อคืน ก้อยเนื้อ อืม เขาทางเนาะ
รสชาติเขาเนาะ
เขาทางเล่าตัว จ้าน้ำตกนี่ต้องสดก่อน มันจะแซ่บ อืม ไก่ถูกขึ้นมาจ้ะ อืม
เรียนมา
มายาย
กินแล้ว
มาเรียนลูก
อืมเขาไปซื้อมาเพิ่ม
เออแบบ เพราะว่า ว่าลูกอยู่
ที่แรกเขาเห็นแต่น้ำตกกันเนี่ย น้ำตาลแดงนี่ซื้อกล้วยมาเพิ่มอ่ะ
หมูไข่พอดีแหละหมูไข่กินพอดี
แซ่บเลย บ่
อืมหมูไข่กินอิ่มพอดีสามคน
อิ่มกันบ่
อิ่มพอดีอย่างยังกำลังเล่ม
อืม อืม
ขึ้น อังเกตมันมักเดินมันมันตะห้าวหาแต่มันมัน ไอ้ซิมึงดูคือแสบขึ้นซื้อรือซ่าคักแท้ แสบจำเฮาเฮ็ดบ่ตัน
จ้าน้ำ
ไปแล้ว
รสชาติเขาเลย
อืมบ่ขมมันวะ
ผม
ผมแบบ
ขมลำ
นิดนึง
เราจะผู้หมัก
เนื้อเขางามดีอยู่
อืม
โอ้เรา
นี่เนื้องาม
พอไปไม่เท่าไม่เท่า
เนื้อแดง
อืม นี่เนื้อนี่
เขาซื้อก็เสือมันเด็ดเนื้อจังซี่ละเจ๊
งาม อืมขมตายบ่เอาเรื่องเลยจ้ะเนี่ย พักเก็บไว้เด้อให้ถุงไว้ เอาน้ำโต๊ะให้กินเป็นบ่
กินนะเนาะ
กิน
กินเป็นบ่เน็ต
อืม
บ่
เขากิน ถึงเอา
น้อง
ผักบ่กินบ่
หมอ
บ่กินผัก
ไม่เคยกิน
ชนตัวเลยแซ่บ น้ำตก
อืม
ใครใครเอ็นนั่นใครตู้ใคร
ซื้อตู้เฮ็ดหยัง
มันตู่เจ้า
ใครตู้มือ ตู้เย็นแน่นอนมาสินี่
เอ้า อ้าวยางเก็บเลย
ว่าอยู่
ว่าเป็นโชด
ไปตู้เย็นเจ้าเจ๊
วะบ่มี
ตามตามแล้วก่อนเราเก็บ
เย็บไปเลยบ่
เก็บมาขึ้น ใส่เนาะ
แล้วมาบ่แม่นเรากินบ่แม่นเรายัดใส่ขยะ
อะไรล่ะ
บ่แม่น คุณ งามก่อนนะ งาม
ฮัลโหล
ถ้าเกิบ
เออ
บ่ถ่วงเลย
แล้วบนหัวห้าไปอยู่หันละ
อืมแซ่บพี่น้อง มื้อนี้กินกันสามคนมื้อ เจ๊บ่มากินน้ำ พี่น้องเอ้ย ขอกับก้อย คำตำสัตว์คำของไงให้เบิ่ง พี่น้องโอ้สั่นโดดๆว่ะคือสั่นๆว่ะ สั่นหิวข้าวหรือสั่นอิหยัง
หิวเขา
พี่น้องก้อยคุยกับมีไงไว้เด้อบัดเด้อ ปาด
ว่ามา ไปสองวัน
เนื้องามๆซื้อหลอกก้อยแต่ว่าน้ำตกเขาเฮ็ดเองครับ
กินอันนี้นะ
อืม อืมแซ่บก้อยแล้วเนี่ยแซ่บ สมัยแต่เงี้ยนี่กินข้าวเย็น
นุ่มดีเลย ข้าวเย็นแซ่บ บ่หอน
น้ำตกสดเอาเลยพี่น้อง มันจังแซ่บ อืม บักแข้ง อืมอืมอืม อืม
เจ้าพาอะไรเงินบ่ อืม ใช่ปะ ตายเลย อืม
อืม เป็นแต่ลูกโลก
อืมไม่จุกเลย
อืม
อืมโปะหลอด เรียบร้อย
เบื่อไม่ได้กินเขาเลย
มันไม่เอาหรอกเฮ้ย
แค่แค่ที่กินเขาเลย ยำค่อยๆไปเนี่ย
เป็นไง
ขนาดเบิ่งเลย ค่อยๆเลย
ไปแล้วบ่ เศร้าเร็วเถอะ
ขนาดคมจะบอกแล้วว่าคมมาจน
บอกไป เราเห็นหน้าก็ก็พ่อบอกหัว
จะก็ได้อยู่เนาะ
เมื่อใช้เลือดใช้เลือดของพลัง
ถ้ากัน
อืมครับ ปล่อยไปก่อนพลังล้างหวาแม่หรอ ตัว ใช่แล้ว
ว้าวก็พูดถึงนะครับ
นะ
ปล่อยไปก่อน อันว่า ไปน้ำลังตัว
ปล่อยไปก่อนแล้วเขาเราโทษสร้างเอา
อ๋อ
อืม
อ่าเราเห็นแล้วแล้วแบบนี้แล้วว่าให้เอาแม่เอาไปก่อนเนาะ
เขาบอกถือไปนั่นล่ะ
บอย่านว่าพี่ลังไปน้ำลังแต่คำตันไปก่อนนะนะ
เขาโทรสั่งแล้วปล่อยแบบเอ้าเฮ็ดให้ไผ
คือเบาเบอร์แล้ว
น้ำ
คมบ่บ่เย็นบ่เย็น เย็บคอนะ เย็นน้ำเย็น
น้ำน้ำออก
เย็นบัดนานนี่
บ้า ไปไป
คม
ได้คำจันกินอีกบ่แรง มันเดือดแล้ว เฮากิน ทำอิ่มมันล่ะอย่าไปกินหลาย
อืมกินซ้ำอิ่ม
อืม คำสุดท้ายแล้วนี่ อืม กินก้อยเลือดปากแดงจังไว้เนาะ
เขาทา
อืม คักเนาะ อ้าวพี่น้อง อิ่มเดี๋ยวบัดเนี่ย แซ่บ หากินอะไรเป็นอะไรกันพี่น้อง
เอาน้ำ
น้ำมาจะแก้วน้ำจัน เบิ่งสาวเน็ตกินก่อน สาวเน็ตปากแดงถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน ปั๊บ
กินบ่ได้ก่อนนี่
อันนี้บ่เบิด
บ่บ่เอาไว้
อันนี้บ่เบิด
บ่เบิดก็เอามาใส่นำกัน ไปตัวไว้มื้อแลงกินมา
มันสมกับขมเนี่ย อันนี้สมมันนั่นขมนะ
ใส่เลย
ใส่เลยก็ได้ใส่เลยก็ได้
เอ้ยคมเขาบ่มัก
มื้อแลง
อืม
ใส่ตู้เย็นแห้งเป็นแซ่บ
ใส่ตู้เย็นก็แซ่บ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้อิ่มแล้วครับขอบคุณหลายที่ตามชมฝากกดไลค์กดแชร์ทำไมพี่น้องเออ คนเบิ่งก็หน่อย คนกดไลค์กันหน่อย เป็นกำลังใจครับนะครับ เอาถ่ายแบบเดียวๆธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อครับผมขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ